ผมอยากจะตั้งชื่อเรื่องในเส้นเรื่องที่อภิปรายในวันนี้ว่า รอยด่างพร้อยที่ยากจะลบเลือน ผมจะว่าด้วยความไม่น่าเชื่อถือของรัฐมนตรีบุคคลระดับรองนายกรัฐมนตรีที่ท่านไปตั้งมาครับด้วยความเคารพครับคนแรกครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับผมเคยดูคลิปครับท่านมีคลิปที่เป็นไวรัลถ้าเป็นรายการทีวีก็ชื่อว่ารายการคลิปดังข้ามปีครับท่านมีคลิปดังในอดีตครับผมจำได้ทุกเม็ดครับไม่เชื่อพิสูจน์ก็ได้ครับห้า สี่ สาม สองสิ่งที่เจ้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัมนั้นมันคือแป้งนี่ครับท่านประธานครับผมเลยอยากติดต่อนิวเซาท์เวลส์ซะเหลือเกินครับว่าต้องไปอบรมใหม่ครับแยกไม่ออกแล้วระหว่างเฮโรอีนหรือแป้งและแป้งเนี่ยไม่รู้แป้งโรยตัวหรือแป้งมันหรือแป้งอะไรนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับผู้อภิปรายสักครู่นะครับ ได้อภิปรายในเรื่อง เก่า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  ก่อนที่จะท่านจะอภิปรายผมในเรื่องเก่าๆทั้งหลายเนี่ย ผมจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยท่านมาคือคุยกับผมตรงนี้ ในฐานะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย และมาขอร่วมอุดมการณ์กับผมในพรรคกล้าธรรม ผมจำได้นะครับคุณอนุสรณ์ครับ ผมไม่มั่นใจว่า วันนั้นกับวันนี้นี่ท่านต่างกันราวฟ้ากับดิน วันนั้นท่านชื่นชมว่า ท่านทำงานได้ดี ได้ใจพี่น้องประชาชน ทำงานถึงลูกถึงคน ผมอยู่บ้านนี้ผมไม่ค่อยมีความสุข ผมอยากจะมาร่วมอุดมการณ์กับท่าน แล้วท่านก็พูดกับเพื่อนสมาชิกพรรคกล้าธรรมของผมหลายๆท่าน ผมก็ไม่เข้าใจวันนี้ท่าน ตื่นมาท่านกินยา ผิดประเภทหรือเปล่า อยากจะขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า สิ่งที่ท่านอนุสรณ์ พูดย้ำ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเจอกัน next station ผมก็อยากจะบอกคุณอนุสรณ์เหมือนกันว่า คุณได้เจอสถานีที่พะเยาแน่นอน และสิ่งสำคัญที่สุด คุณไม่อ่านกฎหมายคุณไม่อ่านข่าวคราวคุณไม่อ่านไม่หารือกับผู้รู้ในพรรคคุณ ว่ากระบวนการที่คุณพูดทั้งหมดที่ผมผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้ว ผมถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล จากเพื่อนสมาชิกพรรค ที่ผมก็ชื่นชมเขาเมื่อจบก็คือจบ ผมยืนอยู่เวทีสระตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสาม ต่อเพื่อนสมาชิกอธิบายไม่วางใจผมณเวลานั้น แล้วผมก็ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิก ให้ความไว้วางใจผมได้ทำหน้าที่ ในฐานะเป็นรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยนั้น และถูกผมก็ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาทุกยุค ทุกสมัย ก็พูดแต่เรื่องเก่าเก่าเก่า วลีที่ท่านพูดเนี่ย ผมพูดท่านไม่เอามาพูดหมดไง และกล่าวกันสนุกปากณเวลานี้คดีอยู่ที่ จังหวัดพะเยาสองร้อยกว่าคดีแล้ว ดังนั้นครับ การจะพูดอะไรเนี่ย มีพี่น้องเยาวชนมานั่งฟังอยู่ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจอยู่ คุณเคยรู้บ้างไหมว่า พี่น้องประชาชนในวันนี้เขาเดือดร้อนขนาดไหน ผมได้ทำหน้าที่ของการเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมก็ทำงานเต็มที่และรับความชื่นชมจากอดีตท่านรัฐมนตรีท่านเศรษฐา ว่าท่านทำงานได้ดีจริงๆ ถึงเวลานี้เพราะผมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ท่านถึงลุกขึ้นมาพูดเรื่องผมช็อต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 จนลืมคำพูดตัวเอง กลืนน้ำลายตัวเอง เรื่องแรกครับ เรื่องจริยธรรม มาตราหนึ่งหกศูนย์วงลบวงเล็บหกวงเล็บเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินชี้ขาดแล้วว่า โดยมติเก้าสิบว่าผม ไม่ผิดคุณสมบัติต้องห้าม มติเก้าสิบ และมาตราวงเล็บสี่วงเล็บห้ามาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ผู้ร้องก็ได้ไปร้องที่ปปช ในเรื่องของจริยธรรมร้ายแรง ก็เช็คเช่นเดียวกันครับปปชก็มีมติเก้าสิบ เห็นชอบ ตาม มติคณะกรรมการกลั่นกรอง สิ่งที่ผมพูดมานี้มีเอกสารชัดเจนผ่านกระบวนการยุติธรรมหมดหมดแล้ว ดังนั้นผมอยากจะฝากท่านประธาน นะครับ ฝากไปถึงผู้พูด ผู้อภิปราย จะตลอดจนถึงพี่น้องประชาชน สิ่งที่มันเกิดขึ้น กับชีวิตผม ผมยืนยันหลายครั้งที่ยืนมาเวทีอยู่ในเวทีนี้ว่า ผมผ่านเรื่องดี และเรื่องไม่ดีมากมายในชีวิตผม แต่ผมก็ยอมรับการตรวจสอบ และผ่านกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนทุกประการ ดังนั้นประเด็นนี้ผมหวังว่า เป็นเรื่องที่ ผมคาดว่าและหวังว่า ผมจะได้ชี้แจงถึงรายละเอียด ต่อไปต่อพี่น้องสื่อมวลชน แต่ผม ยืนยันกับทุกท่านอีกทีว่า ชีวิตผม ที่ผมมาทำงานการเมือง ผมไม่ใช่นักการเมืองอาชีพ แต่ผมอยากจะแก้ไขอะไรที่มันผิดพลาดในอดีตให้มันดีขึ้น ผมพร้อมที่จะทำงานกับพี่น้องทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล โดยมุ่งหวังสำคัญคือผลประโยชน์ของประเทศชาติ บ้านเมืองและพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมทำงาน ไม่เคยมีวันหยุด มีพี่น้องที่เป็นพรรคพรรคฝ่ายค้าน ทำงานลงพื้นที่กับผมก็เห็นว่าเราทำอะไรบ้างให้ประชาชน ดังนั้นครับ คุณอย่าพูดเอามันมันมัน โดยไม่ถามถึงอดีตเลย ว่า เวลาที่ผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน ยังไม่ถึงปี ท่านลืมซะแล้วเหรอครับ ผมฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่อยากที่จะพูดและอภิปรายให้มันเสียเวลา เพราะว่าเวลาที่พี่น้อง นะครับสมาชิกจะพูดก็ยังมีอีกเยอะ ดังนั้น ผมขอสรุปว่า สิ่งที่ท่านพูด ผมได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมหมดมาหมดแล้ว สิ่งที่ท่านพูดถึงอาชีพการเป็นพ่อค้าสลาก ในอดีตที่ผมทำมา ผมผ่านกระบวนการตรวจสอบหมดแล้ว สิ่งที่ท่านพูดเรื่องบัญชีทรัพย์สินผม ผมผ่านกระบวนการของปปชมาหมดแล้ว ดังนั้นท่านอย่าเอาของเก่ามาพูดเพื่อให้เป็นประเด็นอีก หากท่านยังสงสัย ในสิ่งที่ท่านพูดแล้วไม่จบหรืออยากถามผมคุยส่วนตัวได้ครับ ข้างหลัง อนุสรณ์น้องเอ๋ย จำคำพูดตัวเองไว้บ้างเวลาจะพูดอะไรอ่ะ อย่ากลืนน้ำลายตัวเอง คุณอย่าบอกว่าคุณเนี่ย ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมานาน ผมไม่น้อยกว่าคุณหรอกครับ ปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้งผมถูกขังขังมากกว่าคุณอีก นั่นครับท่านประธานครับ เรื่องนี้ ขอยืนยันตรงนี้ ว่าใครก็ตามที่พาดพิงและทำให้เกิดผมเสียหายเนี่ย ถึงแม้ว่า จะมีอะไรสิทธิครอบครองแต่ถ้าสิทธิคุ้มกันคุ้มครองแต่ถ้า ทำให้เกิดเสียหายที่เอาไปขยายความข้างนอกนี่ เจอแน่สถานีต่อไป ที่พะเยา